วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูทองคำเปลวร้อยเปอร์เซ็นต์กับทองคำวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือในมือผมมันจะมีทองคำแผ่นแท้อยู่แผ่นหนึ่งแล้วก็แผ่นวิทยาศาสตร์แผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะแทบแยกไม่ออกนะครับ ผมจะลองใช้วิธีการใช้ไฟแช็กจุดดูนะครับ อันนี้คือ ผมใช้ไฟแช็กจุดดูนะครับ ทองวิทยาศาสตร์มันจะเป็นแบบนี้ครับ ไหม้อย่างนี้เลยครับ แล้วก็มีกลิ่นฉุนด้วย อันนี้คือทองวิทยาศาสตร์นะครับ เหม็นเหม็นด้วย ส่วนทองคำเปลวนะครับ อันนี้คือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทองคำเปลวนี่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ มันจะ มันจะบางมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยว บางมากนะครับผมลองจุดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะไม่ไหม้ไม่อะไรเลยนะครับ มันจะแดงเข้าอย่างนี้เลย ที่มาของทองแท้ไม่กลัวไฟนะครับ